เคยสงสัยไหมว่าทำไมมีแต่ข่าวเช้าเรื่องพระเณรและคนที่แอบอ้างศาสนาพุทธ คริสต์เนี่ยไม่มีบ้างเหรอคลิปต่อไป ผมจะเผยให้เห็นความจริงอันแสนอัปรี เกี่ยวกับการโหนพระเจ้า อ้างศาสนาคริสต์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบูชาเสียงดนตรี บูชาเสียงดังบูชาปาร์ตี้ และสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันทำลายชีวิตผมมา10 กว่าปีจนผมไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เตรียมติดตามชมได้นะ ภายใต้รอยยิ้มที่แสนสดใส สุภาพดูเป็นผู้ดี มันมีอะไรซ่อนอยู่
เพื่อเอาความรักของพระองค์ออกไปในทุกๆที่ที่เราไปเราอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
วันนี้ก็เป็นการอวยพรนะครับแต่เรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ